โหลโหลมีคนอยู่105 105เฮ้ยคนด้านหน้ามา เข้าหัวดาว เฮ้ยเดี๋ยวชุบ หัวดาว
Double kill.
เฮ้ยมีมาเสริมมีมาเสริมหลังเข้าหลังเข้า75 75ดาวดาว ดาวสองตัวหลังเสาไฟ
Quadra kill.
เอามันเอามัน ดีครับผมเยี่ยม
Dominating.
เดี๋ยวนะพ่อลุง อุ้ยตายยากวะ โอ้โหโอ้ยแฟด หมด
Unstoppable.
มีปลามีมาเสริมเยอะมีมาเสริมเยอะไปมีคนมาชิดมีคนชิดมีคนชิด หลังบ้านว่ะดูล้อมหน้าหลัง ล้อมหน้าหลัง เราต้องรีบข้ามถนนเราต้องรีบข้ามถนนนะ ระวังรอมีคนมามีคนมาหน้าตู้หน้าตู้ วะ เฮ้ย เอ้ยได้อยู่เอาแล้วตายเลยเหรอ โทษทีโทษทีโทษทีดึงได้ดึงได้ดึงได้สองคน
Rampage.
มีฟ้ามีไฟอยู่เฮ้ย เฮ้ยหมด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 
Killing spree.
เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห วู้ฮู้ เฮ้ยโดนหลอก เฮ้ยโอ้โหเรื่องไม่พอ อาจหัวขบวน ผู้นำทัพแตกพ่ายลูกน้องเลยต้องเอาตัวรอดกันเองโอ้แล้วเข้าหัวมา ยิงก็ไม่เล็งตัว เฮ้ยได้อยู่หลังมาโอ้โหเฮ้ยมีมาอีก ได้อยู่หนึ่งศพ เฮ้ยตกใจ มา โอ้ยคนมา โอ้ยคนมาเออเฮ้ยอะไรอีกโอ้โห
เต็มสี่ตัวเลยบนหลังคา
โอเค ถ้าเดิดไปหมดแล้วขอ
เฮ้ย
ใช่เข้าฟาร์มเข้าฟาร์มได้
ศพคนนี้แล้วกันนะ
หัว
เข้าฟาร์มได้เข้าฟาร์มได้
สวยครับพี่
โอ้โหมเลยอ่ะ
โอเคบุ้มมาเอ้ยอ้าวนี่ก็สวยดิ
บนหลังคา กดฟรีนะ
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่นั่งกดอยู่อ่ะยิงได้นะ
พี่ต้องสู้อ่ะพี่ต้อง
เอ้ว
เล่นบ้าน
โอ้แล้วไปต้อง
AI มันไม่เท่าไหร่เองนะเดี๋ยวช่วยกดเดี๋ยวช่วยกด
เอาดิโอ้ โดนอะไรเรา โอ้มันยังได้กับมีเก็บ
เอ้ ยติดระดับ <laughs>
ระเบิดระเบิดระเบิดเขาดีเขาดี
ติด
มันโดด
เฮ้ยดีไม่ไป เอาแล้วสองตัวนะ
มีระเบิดไหม
เอ้ยหนึ่งน็อก
นี่ดาวหนึ่ง
ดาว
มา
ลงไปเล่นได้นะเพราะไม่
สองชาร์จรัวๆไป
ลงตอนนี้เล่นยากนะ
โอ้ยระวัง
เพราะข้างบนมันล็อก
มันโดนสองทางเลยอ่ะมันเล่นไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วน็อกต่อเนื่อง
โอ้บน
โดนบนด้วย
บอกแล้วบอกแล้ว
Quadra kill.
โป๊ะ โอ้โหซองระยะ 500
อ๋อระยะไม่ได้ระยะไม่ได้ ขับรถ
แล้ววงไม่เข้าเรา
มีระเบิด
ตีต้นไม้เลยทั้งหน้าเลยกระทืบไปบรรดาว
ใช่วงขึ้นบน
มันนึกว่าเรามาด้วยกันเปล่ามาขโมยของครับ บอกเลยว่าน็อกได้ตัวหนึ่งนี่พลิกเลยนะ
ขึ้นหลังคาไปตัวหนึ่งนะระวังนะ
ไปไหลไปไหลขวาไปไหลขวาไป
หลังคา
ไปขวาเดี๋ยวโอ้โห
ขึ้นหลังคาตัว ไอตัวหลังคามันกด โอ้โห
หัวหน้าอะไรวะหน้า
เป็นเป้าไอ้ทีนี้ เป็นเป้าเป็นเป้า
เยอะเกิน
ตอนนิ่งมากเลยตอนนี้
ซ้ายก็รอ เฮ้ยแต่ได้ยาใหญ่
เฮ้ยเอาไปมาที่หนึ่งนั้นได้เนี่ย
ไอหัวโอ้โหสวย
บอก หัวไปดิ
Dominating.
เฮ้ยเดี๋ยวทามมาว่ะ เอาแล้วที่หนึ่งได้นะ
โหละเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวจอสัมพันธ์ค้างเฮ้ยหนึ่งน็อก
Unstoppable.
เฮ้ยรัวๆทามรัวๆ
1-1แล้ว เหลือ1-1แล้วว้าวกดไลค์กดแชร์เลยจังหวะนี้
แล้วลูกทีมผม ไหวหรือเปล่าคนท้ายเฮ้ยมันอยู่ข้างบน ไอ้วอลเหลือเปล่าเหลือเปล่า
เหลือครับพี่เหลืออยู่สามลูกได้อยู่
โอ้แล้วมุมเฮ้ยโอ้ยอะไรละ
แต่แล้ว
ระเบิดระวังนะ
หัวแตก หัวแตกนะโผล่ออกมาเลยน่ะ
ใช่แต่เขามีระเบิดไงป้าจะมีระเบิดยังไงยังไง
หัวอะไรเอ้ย
โวยเด็กเอ้ย เฮ้ยวอลโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยอย่า M79 นะอย่า M79
ใจเย็นใจเย็นเราสกาย สกายเริ่มหมดแล้วใจเย็นใจเย็น
จังหวะเดียว โอ้แล้วตัวติด โอ้ยโดนวง โอ้เข้าไปโอ้โหเขาป่า
Rampage.
เดอะแบกเดอะแบก
ว่าเดินทางแห่งสไตล์แบ็กว่ะ
ตึงจัดไป